หลังจากที่ผมได้ดูแลคุณพ่อนะครับ แล้วก็ได้ทำค่ายสุขภาพกับคนที่ผมรักนะครับ ก็มีลูกเมียพนักงานนะครับ แล้วคนใกล้ตัว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีมากนะครับ แล้วก็หลายคนก็อยากให้นำสิ่งดีๆเนี้ยไปยังบุคคลอื่นทำให้เกิดการคิดต่อว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ต้มเนาะสมุนไพรทุกครั้งที่มีใครจะไปแช่เนี่ยจะต้องต้มสมุนไพรก่อนต้มเป็นหม้อๆเลยนะครับ แล้วก็ไปผสมกับน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ไปกลายเป็นน้ำอุ่นตอนแช่อยู่ในอ่าง ซึ่งใช้เวลานานมากอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองต้องเตรียมสมุนไพรเยอะมาก ขั้นตอนต้องใช้ไฟต้องใช้คนดูแลมันยุ่งยากซับซ้อนมาก ก็เลยคิดหาวิธีก็เลยได้วิธีก็เป็นน้ำอุ่นบวกกับเกลือ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ระหว่างที่เราแช่เนี่ยเวลาเราแช่ไปนานๆเนี่ยพิษในร่างกายเราจะออกมา มันจะทำให้เรานี่แสบตา แล้วพิษนั้นเราก็จะถูกหายใจย้อนกลับเข้าไปอีกนะครับเท่ากับว่าพิษที่เราขับออกมามันถูกย้อนกลับเข้าไปในตัวเรา ผมก็ได้หาวิธีสลายพิษนั้นนะใช้เทคนิคที่ดีมากนะก็ง่ายมากนะครับ ก็คือเป็น bubble นะเพื่อจะมาสลายพิษนะครับ ซึ่งเราตั้งชื่อว่าห้องออกซิเจนไอออนห้องที่ว่านี้จะแวดล้อมไปด้วยเกลือทั้งหมดเลยทั้ง 6 ด้านนะครับข้างบนข้างล่างด้านข้างนะทั้ง 4 ด้านนะครับนั้นเมื่อเข้าไปในห้องนี้ก็จะรู้สึกว่าหายใจได้ลึกขึ้นนะครับ ระหว่างที่อยู่ในห้องนี้นะครับ เราก็จะได้สัมผัสกับเกลือนะตั้งแต่เหยียบตั้งแต่จับนะครับ แล้วก็นอนทุกท่านที่เข้าไปเนี่ยจะได้รับบรรยากาศนะครับ แล้วก็รับประสบการณ์ใหม่ การติดหูฟังแล้วก็ใส่แว่นหูฟังกับแว่นเนี่ยจะเป็นตัวกล่อมนะครับ ตัวกล่อมเลย ให้เราหลับลึกหลับง่ายหลับเร็วขึ้น หายใจได้ลึกขึ้น ทันทีที่เราหลับนะครับ ร่างกายเราก็จะผ่อนคลายนะครับนั้นร่างกายเราก็จะนำออกซิเจนเนี่ยครับเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกาย พร้อมทั้งจะนำไปสร้างสมดุลของสมองด้วย โดยใช้เสียงตัวกระตุ้น และที่สำคัญก็คือว่าที่แว่นนี้จะมีออกซิเจนนะครับ เป็นออกซิเจนที่มากกว่าชั้นบรรยากาศ ก็จะทำให้ผู้ที่นอนอยู่ตรงนั้นได้รับออกซิเจนสูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะพร้อมกับทั้งไอออนนะครับที่ฟุ้งอยู่ในห้อง การนอนหลับเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับทำให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซมตัวเอง แล้วที่สำคัญก็คือทำให้เกิด growth hormone หลั่งออกมา ก็จะทำให้ร่างกายนี่อ่อนเยาว์แล้วดูกระชุ่มกระชวย ดูสดชื่น ทันทีที่ตื่นขึ้นมาเกือบจะทุกคนเลยจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่ามันสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่ตื่น